เอาเด็กๆเอามานี่มานี่ซอมบี้มานี่มานี่ โอ๊ยอะไร ซอมบี้ซอมบี้มานี่ฉันถอดเสื้อให้ มานี่ถอดเสื้อให้เดี๋ยวเดี๋ยวถอดเสื้อก่อน ถอดเสื้อก่อน ถอดเสื้อก่อน เดี๋ยวถอดเสื้อก่อน ถอดเสื้อก่อน เอา มานี่มาเร็ว มาเร็ว ซอมบี้เธอมานี่ดิมานี่ มานี่มานี่มานี่ ไปไหนอะ มานี่ซอมบี้เธออืม แหม มานี่มานี่ มานี่ซอมบี้ฉันบอกให้ ซอมบี้ซอมบี้ เอาเอามาฉันนี่ฉันมีวิธีมานี่มานั่งตักมานั่งตักเลย อะไรวะ โอ้ย นี่เป็นรักตาเลยว่ะมานี่ น้ำโชคมันรักตาโอ้ยน้ำนุ นานุ นานุ น้ำโชคนานุ ยังไง ทุกคน ซอมบี้นางอยากมาหาลูกนางเห็นไหม มาแล้วเป็นไงดูเป็นฝูงหมาป่าเลยเห็นเป็นยังไงฮะเธอเป็นยังไงฮะซอมบี้ เป็นยังไงล่ะฮะ เธอรู้ยังเธอรู้ยังเจ็ดประจันบาน ทุกคนดู ดู ดูทุกคนเราเข้าไปในกลุ่มหมาป่าดีกว่าทุกคน อะไรมาห้าวอะไรแจ็คสันเธออย่าเวอร์โอ้ โอ้แม็กกี้แม็กกี้ทุกคนดู ดู ฝูงหมาป่ากำลังต้อนต้อนแม่กวางแม่กองแม่กวางเรนเดียร์แม่กวางซอมบี้เห็นไหมทุกคน ทำไมมาเวียวมาเวียวมาตามไหม ทุกคนทำไมพวกเธอมันเยอะแยะไปหมดเนี่ยฉันลายตาไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โห ทุกคนพอมันมารวมกันแล้วมันเยอะ <laughs> ซอมบี้ก็โดนไล่ไงทุกคน ตอนแรกเขาอยากมาเล่นกับลูกเขาอยากเล่นอยากเล่นคางร้องคางอยู่ด้านนอกอะคิกคิกคิกอะ พอเข้ามาได้นะลูกเขาป่วนเนี่ยนางวิ่งเลย วิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่ <laughs> เหมือนกวางคนนี้นางขู่แหละนะ นางข่มขู่ ยังไงอืมอืมอืม มาเวลเอ้ยไม่ใช่องค์หญิงอืมองค์หญิงทำไมมาอ้อนตามอืมน้องหนูไม่หาแม่เหรออืมดูทุกคน องค์หญิงมาอ้อนผมละฮะ แหมดูซอมบี้ทุกคน อ่าพอดีอะที่ไอ้เรื่องเบบีเขาถ่ายเหลวอะ ก็ผมไปถามป้ากาแฟป้ากาแฟบอกว่า อ่าผมก็บอกว่ามันมีกินอะไรมั่งใช่ไหม ป้ากาแฟบอกเป็นที่แอปเปิลผมเอาให้แอปเปิลพวกเขาผมไม่รู้อะทุกคน เขาก็ถ่ายเหลวอะเออ ผมก็หาสาเหตุตั้งนานนึกว่าเป็นเพราะเปลี่ยน เปลี่ยนรสชาติอาหารอะไรเงี้ยอืม เราก็มีความรู้อีกแล้วยังไงนาโนะเธอ นาโนะ ทุกคนสงครามสงบแล้วเมื่อกี้ไล่ต้อนแม่กวางอะตอนนี้เจอแม่กวางนั่งแล้วแม่กวางก็ใช้คำรามคำรามแบบทีเดียวอะ แม่กวางเขาแปลงร่างแปลงร่างเป็นแม่มดซอมบี้ <laughs> แม่มดจิกโลพอนางแปลงร่างนะทุกคนต้องสงบ เขาบอกมันเหมือนแบบ มันเหมือนพ่อมันเหมือนตาเวลาตาแปลงร่างพวกเขาก็จะราบคาบอย่างนี้แหละ ยังไงโอ้โหมาเวลเธออืม โอ้ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนกันทุกคนโอ้ดูแม่สาวนาโนะ แม่สาวนาโนะกำลังมา สิงร่างแม่กวางน้อยแล้วโอ้ว่าไงองค์หญิงองค์หญิงทำไมหูรีบหูตอบมาหาตานี่อืมอืมจุ๊บจุ๊บ ยังไงอืมซอมบี้ อ่าทำท่าฮะนั่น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 นี่คือท่าประจำเขานาโนะเคยเป็นทุกคน ท่าสุดดม สุดดมตดนะเห็นไหมนี่คือท่าเขาแหละ ท่าดมตดอือหือดูทุกคนโอ้โหยังจะหากินนมนมแห้งงั้นนะ ยังไง ยังไง <laughs> มันเหมือนลูกลูกหมากับกวางอะทุกคน ลูกหมาต้อนกวาง <laughs> นั่นนั่นดูดูดูซอมบี้เขาทำเป็นท่าสูดดมนี่ องค์หญิงเธอไม่แปลเขาเหรอ ดูดูนี่คือนำโชค นำโชคกำลังมอง นำโชคมองอยู่ นำโชคยังไง นำโชคมองอะไร ยังไงลูก ยังไงยังไงองค์หญิง องค์หญิงว่า หนูว่าเบื่อ อะไรมันวันนี้ อ่ะมาเวลไปไหนอะ ฮะ ดูดูพี่มาพี่มามองแล้ว ดูแม่สาวซอมบี้ดิทำเป็นมอง ทำเป็นหูตั้งเลยนะ ยายนาโนะก็ไปอ้อนแล้วเนาะ นาโนะ นาโนะ นาโนะเธอไปอ้อนแล้วมานี่มานี่แหม เธอนี่ไปอ้อนเลยอ้อนอะไรคุณแม่ฮะ มานี่มาฉันนี่ ยังไง ยังไงมานี่มาขึ้นนี่นี่ ทุกคน ตอนนี้เขากำลัง <laughs> อยู่ในช่วงที่ <laughs> ดูซอมบี้ทุกคนเวลาม่านนางเป็นมาดามจิกโลนี้คือทุกคนอย่าเข้าใกล้นะ มีแม็กกี้ตัวเดียวที่เข้าไปอยู่ด้านหลังดูดูนาง นางจะเชิด นางจะใช้เสียง เสียงเหมือนผมใช้เสียงเด็กๆอ่ะ แค่เสียงคำรามนางอ่ะพวกนี้ก็สงบแล้ว ยังไง ไอ้นาโนะ นาโนะเจสาวนาโนะ นาโนะมานี่ดิ ทุกคน ทุกคนตอนนี้กำลัง หมอบกันนะหมอบรอ รอแม่กวางใจดีนะนะ เห็นไหมทุกคนนำโชคมันจะไม่รู้เรื่องอะไรว่าเขาโกรธเขาโมโหอะไรเห็นไหม เนี่ยทุกคนเห็นยังนำโชคเนี่ยมันไม่มีอารมณ์ทั้งนั้นเลยนะ มันไม่รู้แล้วว่าเราโกรธเราโมโหเราดุเราด่าอะไรเงี้ยเนี่ยดูแม่มันดุก็ไม่สนใจ เนี่ยเนี่ยมันไม่กลัวเลยเลย มันเป็นมองโลกในด้านบวกตลอดเลยอะนำโชคเนี่ย นี่ เนี่ยเห็นไหม อือ มันคงให้แม่ใจเย็นๆแม่ใจเย็นๆแม่อย่าโกรธนะแม่อย่าโกรธนะแม่อย่าโมโหนะนำโชค นี่ทุกคน อ๋อ มาดามเข้มนะเข้มนะซอมบี้เธอเข้มไปปะ แหม มาดเข้มมากเลย ดูมาด มาดซอมบี้เขาดิ เขาเป็นจ่าฝูงนะมาดเข้ม ลงไปทำอะไรข้างใน ลงไปทำอะไร เขาลงไปข้างล่าง แต่มันไม่ได้ลึกหรอกทุกคนมันเป็นดินนะข้างล่าง ซอมบี้ ซอมบี้ เธออย่าพาลูกลงไปข้างล่างขึ้นมา ขึ้นมา ซอมบี้ ซอมบี้ขึ้นมาอืมเป็นหมาป่าแล้วเธอเนี่ยอืม ยังไงฉันก็ตามติดชีวิตเธอเนี่ย ตอนนี้เรากำลังตามติดอ่าชีวิตของ <laughs> คุณนายจิกโลยังไง ยังไงเหงา อะไม่ต้องขุดนะเดี๋ยวเธอจะสอนเขาขุด ฉันฉันเขาอันนี้หน่อยตามติดเธอฉัน ยังไง เอาเข้าไปในบ้านยังไง อ่ะหยุดหยุดหยุดแจ็คสัน ยังไงอ๋อ พักกล้องทุกคน ทุกคน อ่ะมามามาเร็วมาเร็วมาเร็ว ดูดูแหมมาเวลเธอนี่ แหมยืนเป็นจ่าฝูงเลยนะ แหมมาเวลทุกคน ซัมบี้ซัมบี้ อะไร มา นี่เรากำลังตามติด ตามติดชีวิตของคุณนายจิกโลอ๋อคุณนาย คุณนายคุณนายไปนั่นนะ ยังไงมานี่มานี่เด็กๆมานี่ ทุกคน ชนะก็งุนงง ชนะงุนงง มานี่ มาเวล หญิง ไม่มีใครมาหาตาเลยมีแต่หญิงอะเนาะหญิงรักตาที่สุดเลยอ่ะ ตาก็รักหญิงมากเลยมีหญิงนั่นที่มาหาตาเนี่ย อืม อืมอืมนาโนะแหมเมื่อกี้พูดไม่ฟังเลย ทุกคนนาโนะมากันแล้วมาเป็นฝูงแล้วเมื่อกี้พูด ไม่เอาไม่เอามานาโนะ ก็เห็นไม่รักตากันเนี่ย ตอนแรกไม่เห็นรักตาเลยมากันแล้วทุกคนตอนนี้มาหาตากันหมดแล้วไปไหนกัน อืม อ้าว พี่มา สามี สามีมานี่ดิ สามีมานี่มาฉัน มานี่มานั่งตักนี่ มานั่งตักฉันนี่ฉันจะจัดการให้อืมอืม ทำไม เป็นไง ก็เธอคิดถึงลูกไม่ใช่เหรอ คิดถึงไม่ใช่เหรอ อืม ทุกคนยังไง หญิง ไม่เอานะไม่ขูดกันนะ ไม่ขูดกันนะ อ่า อะไรทิ้งตายไปหมดแล้ว โอ้ทุกคนดูดิเพื่อเขาทิ้งผมหมดแล้วใครจะมาหาหญิง หญิงจะมีใครมาหาตานะ จะมีใครรักตานะ มาเร็ว มาเร็วนะเนาะ นำโชคมาโอ้นำโชคอืมเนี่ยอืมนำโชคมาหาตาโอ้พี่มาร์คอ่าพี่มาร์คพี่มาร์คมาหาตาด้วย เฮ้ยใครกัดรองเท้าตาเนี่ย รองเท้าขาดอีกแล้วอ่ะโอ้โหใครเนี่ย อืมอืมพี่มาร์ค หลังจากผมทำคลิปเมื่อเช้าใช่ปะ ตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่ตรงสวน ก็มีใคร มียายซอมบี้สองตัว <laughs> มาเกาะข้างหลัง มาสิงอยู่ข้างหลัง ซอมบี้ ฮะซอมบี้น้อยซอมบี้ใหญ่ แหมเธอสองตัวนี้เป็น เป็นอะไรอะ ผมตาก็ยาวโอ้หญิง หญิงเธอก็มาเหรออืมทุกคน <laughs> นี่แหละคือความสุขของผมแหมซอมบี้เธอเป็นยังไงไอ้ซอมบี้น้อยจะแปลงร่างกันยังไงเนี่ย <laughs> ทุกคนที่ดูดิถ้าผมเอาเยนาโนะใส่ปลอกคอสีชมพูอ่ะมันก็จะเหมือนซอมบี้มากเลย ยังไงอะไป ไปไหนกันหมดอืมทุกคน แหมดู ดูซอมบี้น้อยซอมบี้ใหญ่ดิทำอะไรกันจ๊ะ ทำอะไรกัน ทำอะไรกันซอมบี้ เธอทำอะไรกัน เธอทำอะไร แหมซุบซิบซุบซิบอะไรกัน พวกเธอนินทาฉันป่ะเนี่ย ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่กับ <laughs> โอ้แม็กกี้โอ้แม็กกี้แม็กกี้อืมแม็กกี้รักตาที่สุดเลย แม็กกี้ว่าไงลูก แม็กกี้ว่าไง หญิงเธอว่าไงหญิงแม็กกี้เธอมาอ้อนตาอะไรเนี่ย อืมอ้อนนี่มันหน้าที่ของฉันนะ นาโน่บอกว่าหญิงเธอพูดมั่วเนี่ยตาของฉัน ตาก็เป็นตาของทุกตัวนั่นแหละ ยังไงเนี่ย นะสามตัวเนี่ย แม็กกี้เธอจะมาร่วมวงกับผู้หญิงเขาได้ไง อืมแม็กกี้ นะทุกคนเขามองอ่า อ่า มองซอมบี้เข้าไปในบ้านเข้าไปทำอะไรไม่รู้ประตูผมไม่ได้เปิดไง อ่ะไปแล้วหญิงไปแล้ว นาโน่เธอไม่ไปเขา เธอไม่ไปอ่ะ เธอไม่ไปกับเขาเขาเข้าไปใน ในบ้านกันอ่ะไม่รู้ นาโน่ นาโน่ไม่อะตา หนู เมื่อย เดินไปเดินมา หนูไม่ชอบ หนูนั่งรอตรงนี้เดี๋ยวเขาก็เดินมาอีกจริงเลยทุกคน เขาก็เดิน เดินมาแล้วแหมเธอก็เดินไปเดินมานะซอมบี้เธอเนี่ย อือหือดูดิเห็นไหม เอาอืมจะเดินอ้อมไม่อ้อมไปผ่านชนะ ทุกคน ดู ซอมบี้เขาอยากจะออกไปข้างนอกนะ แหมพอบทอยากเข้ามาหาลูกเขาอยากอยู่นั่นน่ะร้อง คางคิกคิกคิก พอเข้ามาได้แป๊บหนึ่งก็อยากออกแล้วยังไง ยังไง เนี่ยอยากออกทุกคนการแสดงออกของเขาเนี่ยนี่นี่เขาอยากออกไปข้างนอก เขาก็จะมาขอผมเงี้ย ยังไง เธอเบื่อแล้วเหรอซอมบี้เบื่อลูกเธอแล้วเหรอ แม็กกี้เธอนี่แบบ ดูเขาฉี่ดิ สอนนี่ไม่จำเลย สอนไม่จำเลยเกาะหัวฉันเนี่ย ใครเนี่ย ฮะโหยิง <laughs> ยิง หญิงเธอนี่ หญิง เธอนี่หญิงเนี่ย เธอจะไปตัดผมในหัวฉันเหม่ง หญิงเธอเนี่ย มาทำอะไรของฉันนี่ เธอว่าเกาะอะไรเกาะหน้าเกาะหลังเนี่ยนะ แล้วนาโน่ไปไหนล่ะ นาโน่เอานาโน่ลงละ ยังไง โมโย ตอนนี้มาโมโยกับหญิง ดูซอมบี้เขากลายร่างนี่ กลายร่าง <laughs> กลายร่าง กลายร่างไปละอืม ซอมบี้นะซอมบี้ใหญ่ แหม ดูดูสองร่างเขาเล่นกัน อืม ยังไง หญิง หญิงเธอมาสิงอะไรอยู่กับตาเนี่ยฮะ <laughs> ทุกคน ไอ้แจ็คสันมันมันโง่เงี้ยมันมีตอไม้อยู่แล้วมันเอาก้นไปตำตอไม้แล้วก็เรา แจ็คสัน เธอนี่โง่จริง มันเป็นตอไม้ทุกคนเอาก้นมาตำแล้วก็ร้อง ไม่ยังไงฉันรู้ ฉันรู้เธออยากออกใช่ไหมเนี่ยทุกคนเห็นไหมมี ทุกคนดูดิ จะมีเธอคิดว่าเธอตัวเล็กเหรอเนี่ยฮะเธอคิดว่าเธอตัวเล็กเหรอแหม ดูนาโนมองดิแม่ทำอะไรนะแม่ เวอร์ไปนะแม่นี่มันที่นั่งของหนูเนี่ย นาโนแบบงงๆซอมบี้ ทำไมยังไงฮะยังไงยายวันยายปักเหยอะ อืมยังไง ทำไมเธอจะออกไปเหรอ แหมก็ตอนแรกจะเข้ามาก็อยากเข้านักหนา ตอนนี้อยากออกแล้ว อืม คน ดู ดูซอมบี้ดิ ซอมบี้เขาขึ้นมาตรงตักผมอะ ซอมบี้ อะไรของเธอนี่ ฉันไม่เข้าใจเลย ข้างหลังผมก็มีองค์หญิงนอนซอมบี้เธอมันหนักนะเนี่ยตัวเธอไม่ได้เบาๆเลยนะ ไม่จะอาบน้ำให้เธอหน่อยเนี่ย นะดิ ชนะก็มองอมยิ้มขำผม ขำผม แม็กกี้ก็กัดขางแล้วก็ฉี่ไว้ตรงนั้นผมต้องทำความสะอาดก่อน ยังไง สาวซอมบี้ดูดิทุกคน อือหือ ดูท่าเขาเหยียบผมนี่ เออเธอหนักเหมือนกันนะซอมบี้ เธอหนักมากเลยอะ เธอหนักสิบห้ากิโลเลยนะซอมบี้ ทุกคน ส่วน ท่านอื่นๆกำลังนอน นอนอยู่ แจ็คสันก็นอน ปีกนิเวก ส่วนมาเวล มาเวลก็ไปกัดตอที่มันตำก้นแจ็คสัน นั่นตอเลยทุกคนตอต้นมะกรูดนั่นนะตายหมดแล้ว ผมทำใจแล้วตั้งแต่ผมปล่อยเขาออกมาข้างหลังเนี่ยผมรู้แล้ว ต้นไม้ผมพังพังแน่นอนซอมบี้อือหือเธอเนี่ย มันหนักนะเนี่ย เออยังไง หนักๆลงไหมหนัก เอ้าเดี๋ยวก็ไปเหยียบโดนหลังแม็กกี้อ่ะ นี่ซอมบี้ ยังไงพี่มาร์คโอ้พี่มาร์ค พี่มาร์คทำไมรูปหล่อ รูปหล่อของตาว่าไง พี่มาร์คหญิงว่าอะไรพี่มาร์ค มาลงมาเลียอะไรตา อืม อืมสาวนาโนะหันข้างหันหันมาเชิมเลียงตานิดนิด นาโนะเธอนั่งเหมือนผู้ใหญ่เลยเธอแก่แดดปะวะดูดิทุกคนของท่านั่งเอาดิ แหม ดูสองสาวนี่ สองสาวเขานั่งมองหนุ่มๆมอง อ่าชีวิตพวก <laughs> ผู้ชายว่าเขาทำอะไรกัน ดูขโมนขโมน ดูกากัน ดูมาเวลดิมาเวลดิขนสะอาดสะอาดก็ไปโดนดินแล้วนะ มาไหมเนี่ย ซอมบี้ เดี๋ยวฟันเธอก็หักหรอกโอ้ อะไร อืมฉันกำลังว่าลูกเธอเป็นตัวทำลายอยู่ที่เธอไปจู่ๆไปกัดตอกล้วยออกขึ้นมาอีก อืม ปูดแล้วเป็นนั่นนี้ ทำเป็นไม่สนใจ อืมยังไง ยังไงสองสาวนี้ สองสาวนี้ไม่ลงเหรอไม่ลงเหรอจ๊ะ สองสาวอือสองสาวสวยประจำบ้านแหนแก่งหางเลยนะแหนหญิงองหญิงแก่งหางนะหญิงเธอแบบท้องดำมากเลยนะแหมหญิง แหนดูนะน้องมอง ตาถ่ายแต่พี่หญิงเนี่ยไม่เห็นถ่ายหนูเลย งอนแล้วเนี่ยนาโนเธอจะงอนเลยฉันว่าขี้งอนน่ะอืมขี้งอนไม่เอาไม่ต้องมาชี้ ขี้งอนก็เธอสวยทั้งคู่แหละ สวยทั้งสองแหละอืมแม่สาวแครอท แหมยกหูคนข้างนะสาวแครอทเอ๊ะน่าสนมาฉันกันนะสองสาว อืมนี่เราไม่ชี้ <laughs> ทำเป็นปาก ทำเป็นปากขมุบขมิบนะนาโน่ได้เนี่ยอืม <laughs> แล้วหญิงเนี่ยหญิงก็ทำหน้าแบบอืม ยังไงฮะ ยังไง มาเวลมาแจมแล้วนี่เขาเป็นสาวๆเขาอยู่กันนะ หญิง เธอว่ามาเวลมันจะขึ้นมาทำไมวะหญิงฉันนะ หญิง อย่าไปสนใจมันเลย ฉันกำลังดูแม่อยู่แม่เขาทำอะไร เขาทำท่าทำทางเลยเหมือนกวางเลยเหมือนไม่เหมือนพวกเราเลยอะดูเนี่ยทุกคนซอมบี้มันทำท่ากระยงกระเยงเหมือนกวาง ไปหาเล็มหญ้า หญิงบอก แม่เราเนี่ยไม่เหมือน ไม่เหมือนพวกเราเลยอะ นางเหมือนกวางเนาะ นะโนใช่ฉันว่าแม่มันเหมือน แต่ไม่หน้าตาแม่เหมือนฉันฉันก็งงง แม่เหมือนฉันหรือฉันเหมือนแม่ฉันก็งงไปหมดแล้วเนี่ย จ้องคำตาไม่กระพริบด้วยมาเวล เอ้ยหญิงนะโนเธอมองเลยกันเนี่ยฉันเขามองดิคนดิ ทุกคนทุกคนดูสายตาทุกคนกำลังจ้องนี่ จ้องไปซอมบี้เขา <laughs> กำลังทำท่าเหมือนกวางล่าดมกลิ่นดม ทรายอยู่ตรงนั้น มีแจ็คสันเดินคู่ขนาน อะไร หญิงเขาก็ยังนิ่งอยู่ ส่วนนั้นเนาะเฮ้ยหญิง หญิง แม่เราไปทำอะไรตรงนั้นนะ แม่เราบ้าหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่มั่นใจเลย เธอจะไปว่าแม่นะเธอ นานุบาปนะ อืม ฉันไม่รู้ว่า แม่เราเป็นกวางหรือเป็นหมา ดูดิ ดูนางนี่นางทำท่าเดินเหมือนกวางเลยดูดิ นะ สบีมาแล้ว หญิงนะโนะ เธอนินทาอะไรฉันฮะ อืมเปล่านะแม่หนูเปล่านั้นหญิงไปคอเคลียร์หนูเปล่านะแม่ อืม ซอมบี้บอกพวกเธอ พวกเธอน้อยๆกันหน่อยนะมาซุบซิบซุบซิบเลยกับตา อืม เดี๋ยวระวังให้ดีเถอะ ซอมบี้กล่าว ส่วนหญิงเขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หนูไม่ได้พูดนะนาโนะเธอหืมเธอนี่แสบตัวเดียวเลยนะ ทำเป็นแหม เออนาโนะเธอทำท่านี้ไม่คิ้วขมวด ก็เธอก็สวยนะ นี่ แม่มาทำอะไร แม่มาทำอะไร แม่มาทำอะไรกัน อืม อะไร อะไร นาโนะมองมองแม่เขาละ มองแม่เขาเดินไปแล้ว แม่แม่เรานี่เดินเหมือนกวางนะลายก็เหมือนกวาง ลายเหมือนกวางแล้วแล้วเขาเดินไปไหนกัน นาโนะมอง นาโนะมองนะ เดี๋ยวผมเรียกซอมบี้ ทุกคนสวัสดีวันหวย วันหวยจะออกแต่วันนี้คือวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหม วันวันนี้วันท้ายปีอะทุกคนวันที่สามสิบเอ็ด ดูดิ เราก็ยังเหมือนเดิม ตอนนี้ผมอยู่กับ น้ำโชคน้ำโชค วันนี้อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยดิ ให้ เอฟ ซี มีแต่โชค อืมขอให้ เอฟ ซี ถูกหวยกันเนาะ เลขอะไรเหรอก็อยู่รอบตัวเราแหละเนาะ น้ำโชคเนาะ อืมน้ำโชคต้องหนูหน้าตาดีอย่างเงี้ยหนูหล่อเนี่ยทุกคนผมให้ดูน้ำโชค อืมทุกคนดูดิ หน้าตาดีมากๆว้าว <laughs> น้ำโชค หนูให้โชคอันนี้หน่อยดิ เอฟ ซี หน่อยดิหนูจะให้เลขอะไรบอกมาหนูจะให้เลขอะไร ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ให้แล้วก็ไม่เห็น เอฟ ซี คิดถึงหนูเลยเนี่ย <laughs> ทุกคน น้ำโชคของงอนแล้วนะเขาโป้ง เอฟ ซี แล้วนะ เอฟ ซี คนไหนนะหืม หืมบอกให้เขาเถอะงวดนี้อะไรดีลูกอ้าวนะนั่น อะไรความหมายสื่ออะไรหาวเนี่ยนะ ตาไม่รู้นะเนี่ย <laughs> ทุกคนตาไม่รู้นะดูโอ้น้ำโชคนี่ หญิงเอ้ยมาเวลเธอเรามาคู่กับน้ำโชคดิเธอมายืนคู่กันดิ มาเวลเธอมาข้างบน มาเวล มาเวลเธอมาข้างบนดิเธอมันเหมือนกันอะมานี่มาขึ้นมาข้างบน อืมยังไง น้ำโชค อืมทุกคน ดูดิ อืม คือเขาตัวจริงเขาหน้าตาดีมากนะทุกคนน้ำโชคกับขนเขาก็สวยตาเขาเนี่ยสวยหมดเลยแล้วเขาเป็นหมาที่คิดบวกอ่ะ คือไม่ไม่โกรธไม่อะไรอ่ะ <laughs> แต่เวลาเขานอนเขาโกรธมาเวลมานั่งนี่นั่งนี่ลูกหนูหนูหนูขนเหมือนกันเลยทุกคนตอนนี้เรากำลังโชว์พระเอกของเรามาเวลแล้วก็นำโชค อืมขนเขาเนี่ยฟูเหมือนกันเลยอืมอืมดูดิทุกคนนำโชคเขาน่ารักนะทุกคน แต่ตารักทุกตัวแหละรักเท่ากันด้วยซ้ำไป ทุกคนดูความไม่เรียบร้อยของนาโนนี่ไปถ่ายอยู่ข้างทางเห็นไหม เขาไม่ได้แบบว่า เรียบร้อยตลอดเวลาเขาก็จะมีโมเมนต์แบบ ที่ผมต้องปวดหัว โอเคเดี๋ยวผมไปเคลียร์ เรื่องอึเขาก่อนนะ เอ๊ะถ่ายนี่ความหมายคืออะไรวะนาโนเธอจะใบ้หวยอะไรเขาเนี่ย ถ่ายก็แปดแบบโอเค